วันนี้จะมาแนะนำการ เล่น ชาร์ปนะครับผม ชาร์เปอร์หรือว่าชาร์ปเนี่ยแหละ ก็ skill ก็ตามฝั่งซ้ายมือเลย skill แรกจะเป็น skill แปลงร่างนะครับผมจะถนัดไว้อันแรก อันที่สองโดดใส่ หนูกัด จะทำให้มันเสีย เขาเรียกว่านะเสียอะไรนะ เสียจังหวะ แล้วก็หนูกัดมันจะลดต้านทานด้วยนะครับทำให้เราตีแรงขึ้นโอเค ก็ <coughs> สำหรับ skill นะครับ ผมจะแนะนำให้ทุก skill เลย ที่ไปได้หน้าที่ตัวสำรองนะครับอันนี้จะเป็น skill warp นะครับผม มันจะมี1อัน2อัน1อัน2อันนี้นะครับ ก็ วิธีใช้ก็นี่เลย ครับ นี่ อ๋ออันนี้นี่เรายังไม่แปลงร่าง มันก็จะเป็นนี้รถบัสอันนี้เป็นรถบัสไว้ขึ้นรถเก๋งนะครับผม ไปสถานที่ต่างๆตอนนี้เป็นร้าน shop ของเรานะครับ skill อันนี้แล้วก็ หากเราแปลงร่าง ปั๊บ มันก็จะกลายเป็น skill warp นะครับผม นี่คือช่อง warp นะครับอันนี้ช่อง B อันนี้ช่อง B เห็นไหมครับ <coughs> ก็เวลาในการ warp มันก็จะมีอยู่ขึ้นซ้ายมือเห็นไหม ถ้ามันหมดปุ๊บเราเข้ามันจะ warp เลยปั๊บ ตรงซ้ายมือครับถ้ามันหมดปั๊บเราเข้าวงกลมทางไหนก็ได้มันจะ warp เลย ก็ ใช้ไว้สอดส่องว่าใช้หนีก็ได้นะครับ skill นี้ คือถ้าสมมติว่า skill และอันไหนก็ได้ก่อนปั๊บ เวลาเราจะเจอศัตรูนะเราจะหายตัวให้เราชี้ที่ตัวเรา เราก็จะถอยหลังมาเห็นไหม เราก็จะมาย้อนกลับมาจุดตรงนี้ ซึ่งเราสามารถใช้กับเพื่อนเราได้แล้วก็เพื่อนในปาร์ตี้ สามารถเข้าวงกลมนี้เพื่อใช้ในการ warp ได้ โอเคแล้วก็ สำหรับเราจะให้ใคร ไปอยู่ด้านหลัง ก็ชี้ตัวที่เขาเลยชี้ที่ตัวเขาปั๊บ เขาก็จะ warp ไปอันที่สองโอเค แล้วก็มันจะมี skill อันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่ว่าง โอเคแล้วก็ มาดวลก็ได้วะผมไม่มีของไงขี้เกียจดวลกับเขา เดี๋ยวขอลองให้โอ้โหจัดไป แล้วก็ มันจะมี skill นี้นะครับของชาร์ปที่หลายคนยังไม่รู้ โอเคอันนี้จะเป็น skill เต่านะครับผมเอาไว้ แกล้งตาย กับแปลงร่างเป็นเต่าแล้วก็หนีนะครับเวลาเจอบอสสามารถแปลงร่างเป็นเต่าได้นะครับผม แป๊บนึงนะโอเค อันนี้ skill นี้ครับ skill เต่า ตอนนี้เราแปลงร่างอยู่โอเคเราใช้เต่าได้ ปั๊บ มันก็มี <coughs> ระยะ skill ที่เราจะไม่โดน skill ประมาณ ตามนี้เลยครับตามที่มันบอกเลยประมาณ60วิ จะไม่ได้รับค่าโจมตีใดๆ40ครั้ง แต่ถ้ามันเขาตีเกิน40ครั้งเราก็โดนนะครับผมโอเค แล้วก็ เวลาออกก็คลิกขวาตรงนี้กดออก แปลงร่าง กลับคืนมา นี่เป็น skill แกล้งตายนะครับผม ปั๊บแกล้งตาย แล้วมันจะมีเวลาที่มันจะลุกนี้ แล้วก็ buff เราจะหายหมดเลย แล้วก็ มันจะมีแกล้งตาย2อันนะครับผม คืออันสีเขียวอันนี้ เดี๋ยวอัพไปก่อน อันสีเขียวนี้ อันนี้นะวิธีใช้อันนี้นะครับจะอธิบายวิธีการใช้คือ ถ้าเรา buff แล้วเราไปเจอ ศัตรูแบบ1-1แล้วเรา buff อันนี้ปั๊บ เรารู้ว่าเราสู้เขาไม่ได้เราลอง buff skill นี้ปั๊บไว้ก่อนเราไปสู้กับเขา แล้วเขาตีเราเลือดหมดไปครึ่งหลอด ประมาณครึ่งหลอดนะ เราจะ ล้มทันทีเราจะตายทันที จะเป็นการแกล้งตายนะครับผม แล้วก็สักประมาณ5วิเนี่ยแหละ ประมาณ5วิ เราจะลุกขึ้นยืนมา แต่เราลุกขึ้นยืนมาครับผมโอเค คือเราไม่ตายแต่เราแกล้งตายเฉยๆนะครับอันนี้ หลาย จะไม่ค่อยมีคนใช้นะครับแต่ว่า ถ้าใครเอาไปประยุกต์ใช้ก็ดีนะครับ skill นี้โอเค ก็ skill วันนี้เป็นของสายพาวชาร์ปพาวนะครับผม ชาร์ปพาวมันจะมีแปลงร่างเป็นเสือใช่ไหมครับ แล้วก็รูปกระทิงรูปควายเนี่ยรูปกระทิงเนี่ยแหละ เวลาเรา buff นะครับ เราจะไม่โดน ชาร์ปสายเด็กคอนะครับ คอไม่ติดนะครับผม ตัดไปที่เรามี buff อันนี้เราจะยืนสบายครับ เขาคอยังไงก็ไม่ติดครับเราตีเขาสบายเลยโอเค แล้วก็ skill แปลงร่าง อันนี้ครับเป็นของสายปิ้นนะครับผม แปลงร่างของสายปิ้นนะครับผม อันนี้เป็นของสายเด็ก อันนี้เป็นของสายพาว skill แปลงร่าง อันนี้เป็นพวก buff นะครับ buff ยืนต่อต้านการลบเอฟเฟกต์นะครับผมต้อง buff นะครับผมซึ่ง skill ที่จำเป็น ใช้อยู่ประจำ3 skill นะครับเห็นไหม1 2 3เพื่อ1 2 3 3 skill นี้ แล้วก็ต่อมาเป็น skill แช่ เป็นของสายปิ้นนะครับผม skill แช่ skill อันนี้ ถ้าเราตีปกติ ที่ตอนที่เรายังไม่แปลงร่างมันก็ตีปกติครับเป็น skill อันนี้ แต่ถ้าเราแปลงร่างปั๊บ แล้วก็ไป โจมตีเขาปั๊บ จะทำให้เขาไม่สามารถทำอะไรได้ หยุดนิ่งประมาณ1 นาทีนะครับ อันนี้ประมาณ30 วินาทีอยู่โอเค ประมาณ30 วินาที โอเคก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็การเล่น skill สายปิ้นนะครับผม ส่วนมาก ถ้าเราจะอัพ2 skill นี้ก็ได้นะครับแต่ก็ไม่อัพก็ได้ส่วนมากเขาไม่อัพกันแหละ เขาจะอัพ skill พวกนี้แหละ แล้วก็ skill อันนี้จะเป็น skill หมุนนะครับ skill หมุน แล้วก็ skill นี้จะเป็น skill ที่ ปิดตาแล้วก็ skill ที่2หน้า2ของมันเป็น skill เพิ่มค่า EXP เวลาเวลนะครับผม อันนี้ หน้าแรกเป็น skill stun ครับผมหน้าแรกส่วนหน้าที่2จะเป็น skill หมุน แล้วก็อันนี้จะเป็น skill ที่ทำให้ damage ซ้อนนะครับผมอันนี้ skill หนู หน้าที่2เวลาแปลงร่างปั๊บ ดูตรงนี้ครับเวลาแปลงร่างปั๊บ ต้องจับคาถาปิ้นอย่างเดียวนะครับแปลงร่างปั๊บมันจะกลายเป็น skill นี้ skill ถ่ายรูป เชะเชะเห็นไหมครับ แล้ว skill หมุน2 skill นี้มีประโยชน์นะครับ ก็ skill อันนี้จะทำให้มันไม่ได้รับค่าโจมตีประมาณ10 วินาที ส่วนอันนี้ มันจะทำให้เรา คอ skill ของสาย DEX มัน bug นะครับ ทำให้เราสามารถคอวิ่งได้ พอเราวิ่งได้นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้แหละ skill ข้างล่างนี่จะเป็น อันนี้จะเป็นนั้นด้วยนะครับเป็น skill ห้ามยานะครับ ห้ามยาแล้วก็ damage ซ้อน ลองดูเสานะครับผม ปาร์ค ตีซ้อน เพี้ยเห็นไหมครับ damage มันจะซ้อนนะครับ skill อันนี้นะ skill หนู โอเค ส่วนมาก skill ที่เรียงของผมนะผมจะเป็น skill หน้าแบบนี้อย่างตามนี้เลย กระโดดครับผมท่าแรกจะเป็นกระโดด กระโดดมันหนูกัดจะทำให้ขัดจังหวะ ทำให้เสียจังหวะมันลดต้านด้วยนะครับ แล้วก็ปิดตาทำให้ หน้าจอเป็นสีดำโอเคแล้วก็ตีธรรมดาที่ นี่ก็ stun อีกตองหนึ่งแล้วก็นี่ในซ้อน ข้าม ส่วนมากผมจะตีประมาณ4 skill ครับผม ถ้าพลังงานประมาณ 5,000 บวกเนี่ยตีประมาณ4 skill ก็ร่วงหมดแล้ว โอเคแล้วก็ วันนี้จะเป็นของชาร์ปปิ้นนะครับชาร์ปพาวนี่ มันผมบอกแค่มัน ถ้าจะเล่นชาร์ปพาวนะหน้า2นี่ เดี๋ยวจะ สอนการ call ก่อนโอเค วิธีการ call นะครับเราต้องมี skill deck นะครับ skill รูปนี้ โป๊กเกอร์ มันจะเป็นรูปจ็อกเกอร์เนี่ย เวลาเรา call ครับมันจะเป็นรูป คนยืนเอียงๆนะครับเวลาเรา call ไปดูกันโอเค ของผมจะไว้หน้า F1 นะครับเพราะผมใจบ่อย แล้วก็อาวุธสาย dex การจะเล่นชาร์ปนะครับเราต้อง ทิ้งเป้ไว้ว่างๆสักหน้าหนึ่งไว้ที่หนึ่ง แล้วเราต้องเอามีอาวุธในตัวอย่างต่ำก็ต้อง2สายนะครับ สายปิ้นกับสาย dex เราต้องใส่2สายนี้โอเคถ้าเราจะ call ปั๊บเราก็เปลี่ยนสลับอาวุธ วิธีการ call นะครับผม ก็มา เดี๋ยวมันจะมี skill ไอ้นั่นอยู่ด้วยนะครับของชาร์ปปิ้น มันจะบวกอัตราเยอะมาก skill วันนี้นะ โอเคขึ้นมา skill วันนี้นี่อันนี้นะ ถ้าเป็น ตอนไม่แปลงร่างมันจะเป็น skill จิ้มนะผม จิ้ม ครับทำให้ลดหลายอย่างอยู่ แต่เวลาแปลงร่างปั๊บมันจะกลายเป็น skill อัตรานะครับผม ซึ่งบวกอัตราตามเลเวลที่เราอัพไว้ อันนี้มันบวกมา เท่าไหร่วะ อันนี้บวกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็โอเค นี่ไม่รู้ว่าตอนนั้นมันเปลี่ยนอย่างครับ ความเร็วเอฟเฟกต์ความแม่นยำเพิ่มขึ้นโอเคอัตราเพิ่มประมาณ90นะครับ ถ้าเวล300เพิ่มเยอะเยอะอยู่นะครับผม ก็วิธีการ call นะครับผม แปลงร่าง ถ่ายรูป ฟับ แล้วก็หมุน เราสลับอาวุธ ไปถึงใกล้ๆศัตรูแล้วก็คอ นี้เวลาเราอันนี้นะครับมีหมุนนะครับเราจะสามารถวิ่งได้นะครับผม เราคอลากไปหาเพื่อนได้ โอเค ก็พยายามฝึกการแปลงร่างบ่อยๆนะครับผมการแปลงร่าง มันจะทำให้มีอมตะนะครับผม อันนี้ผมเอาไว้ อยู่แล้วแล้วก็มันจะมีประมาณเท่าไหร่นะดูกันครับ เนี่ยมันจะมีช่วงอมตะประมาณ 3-4 วิเนี่ยนะครับ 1-2 วิเนี่ยประมาณนี้ ซึ่งสามารถทำให้เรารอดจากการโจมตีได้นะครับ skill แปลงร่างทุกสายมันมีอมตะของมันนะครับผม เนี่ยจังหวะที่ buff ตรงเนี้ย คือจังหวะที่เราอมตะนะครับผมครับ อันนี้เขียวนะครับคือเราอมตะอยู่ถ้าหมดปั๊บเราจะไม่อมตะนะ วิธีการคอก็หมุนเนี้ยแหละ ปั๊บปั๊บ ปั๊บสลับอาวุธแล้วก็ หมุนไปคอเวลาใกล้ๆนะครับผม ก็สลับอาวุธโอเค ก็การคอนะครับถ้าสมมติเราไม่หมุนใช่ไหมครับ เราคอเขาปั๊บ เราจะขยับตัวไม่ได้นะครับ เราจะวิ่งไม่ได้ เวลาเราคอเสร็จปั๊บเราจะโดนเขาฆ่าตายได้โอเคเราต้องหมุนก่อนทุกครั้ง การเล่นชาร์ปคอมันต้องมีสองสายนะครับ เขาจะเล่นกันสองสายคือ สายปิ้นแล้วก็สายเด็กนะครับผม เราจะแปลงร่างไปทุบก่อนแล้วก็ค่อยคอก็ได้โอเค เห็นไหมครับ เดี๋ยวไม่ก็แปลงร่างแล้วไปคอเลย แต่ทุกอย่างนี้มันอยู่ที่คอมของเราอีกทีหนึ่ง มันอยู่ที่ความไวของเราอีกด้วยนะครับ เราต้องวิ่งไวแล้วก็มีความไวในการโจมตีนะครับเยอะ ประมาณ 60-70 บวกเนี่ยถึงจะโอเคนะครับผม คอยืนนะครับนี่เขาเรียกว่าคอยืน คือ buff อันนี้อยู่คือเรายังอมตะนะครับ แต่ถ้า buff มันหายคือเราไม่อมตะแล้ว เนี่ยครับดูนะครับปั๊บ เวลาขึ้นนี่คือเราคอติดนะครับเราจะอมตะ แต่ถ้าตราบใดที่เราไปวิ่งไปคอแล้วปั๊บ วิ่งไปคอ แล้วมันไม่ขึ้นข้างบนนี้ รูปคนยืนเอียงข้างบนนี้นะครับถือว่าคอไม่ติดนะครับผม ให้สังเกตดีๆนะครับพอเวลาคอ แป๊บหนึ่ง
Microphone muted. Microphone activated.
ก็ ถ้ามันไม่ขึ้นนะครับ เราจะโดนตีนะครับเราจะโดน damage ทุก skill แต่ถ้ามันขึ้น จนกว่ามันจะหมดนะครับเราจะไม่โดน skill สัก skill เลยครับผม ในการคอนี้จะทำให้เขาตีไวขึ้นมาก แล้วก็ skill ของเขาเยอะมาก ตราบใดที่เรามีอันนี้ คอยืน แล้วก็จะไม่เป็นไรโอเคแล้วเราไป test กับมอนดูนะครับผมมันจะมีคอติดกับไม่คอติดนะครับผม ไป วินาศภัยนะ โอเค ทุกอย่างนี้เราสามารถนำไปประยุกต์เป็นของตัวเองเป็น step ของตัวเองวิธีใช้ของตัวเองได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่ได้เล่นแรงจริงแล้วแหละ โอเคผมเลยจะมา สอนเผื่อใครที่เล่นไม่เป็นนะครับผมโอเค โนนะครับ ตอนนี้มันตีเรา แค่เห็นไหมครับมัน damage จะเข้านะครับเห็นไหม1 2 1 2ครับโอเค แล้วก็เวลาเราคอนะคอยืนดูคอยืนก่อนนะครับ ครับ คอ ติดนะครับติดแล้วก็มันจะมิดทุก skill เลย จนกว่ามันจะหายไปโอเค วิธีการคอที่ถูกต้องนะครับ ไปก่อนเลยนะเสือ ปั๊บ ถ่ายรูปเซะแล้วก็ หมุนนะครับ แล้วก็สลับอาวุธไปพอใกล้ๆถึงตัวศัตรูก็ พอครับผม อย่างนี้คือการคอลากนะครับผมคอลาก แล้วก็ตีเองเพี้ย ตีตีโอเค ชาร์ปนะครับมันจะเล่น ชาร์ปคอมันจะเล่นสนุกก็ตอนเวลประมาณ เวลเยอะๆประมาณ300กำลังดีครับผมโกงมาก300ถ้าไม่ถึง300เล่นชาร์ปปิ้นตีไปอย่างเดียวคอมันยากครับเพราะว่าคอมาประมาณ4วิคือไม่ได้ทำอะไรครับผม คอมันวิ่งมาถึงเราอ่ะ บัฟมาตะของเราก็หายไปแล้วมันก็ฆ่าเราแหละ โอเคนะครับ เพี้ยเนี่ย หมุน capture วิ่งไปเวลาเราเจอศัตรูเป็นกองตัวเดียวนะครับให้แปลงร่างใกล้ๆปั๊บ จะทุบก่อนหรือว่านี่ก็ได้ครับเราลากมาเพื่อนแน่ ลากหาตำแหน่งที่เพื่อนอยู่ แล้วตี การคอเวลาเราคอแบบไม่ติดนะครับ มันมีหลายหลายจังหวะคือแบบบางครั้งเน็ตเราอาจจะไม่ดีนะครับผม เหมือนกับการท่องคาถาที่มันไม่สมบูรณ์น่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะคอถึงว่ามันจะคอติดเขาจะวิ่งมาแต่ถ้าไม่ขึ้นตัวอย่างด้านซ้ายมือคือเราก็ไม่ติดเขาจะโดนตีทันที ให้เรารีบวิ่งหนีครับโอเค สำหรับใครที่อยากดูว่าเวลาคอจริงมันเล่นยังไงก็ไปดูคลิปผมได้ อาชีพใหม่สุดโกงใบอาคาประยุทธ์กับผมวิธีการเล่นครับผม การเล่นวอลไฟฟ้าครับผม แล้วก็ skill แปลงร่างผมใช้บ่อยมากเห็นไหมครับ สีเขียวเขียวหมดก็สลับอาวุธแปลงร่างอีกเพี้ย แปลงร่างอีก ผมเคยใช้มากสุดประมาณ3 skill 3สายนะครับผม สายปิ้นสายเด็กสายพาวครับผม ผมแปลงร่างกุมารตะประมาณ6วิวิ่งไกลมาก มันจะทำให้เรารอดจากการโจมตีนั้นครับผมโอเค ลองนำไปใช้ประยุกต์กันได้ครับผม จังหวะในการเล่นจังหวะในการใช้ skill ก็ลองดูที่คลิปผมคลิปนั้นเลยก็ได้ โอเค สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน